พลังแห่งความคิด The Power of Thought ความคิดคือสิ่งที่จับต้องได้ ยังคงได้รับการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่มันจะกลายเป็นความจริงได้ก็ต้อง เริ่มต้นด้วยจุดประสงค์ที่แน่นอน ความปรารถนาอันร้อนแรง หรือที่ปัจจุบันมักใช้คำว่า passion ซึ่งเป็นความมุ่งมั่นต่อสิ่งที่ใฝ่ฝันและ แสวงหาจนกว่าจะได้มา กว่าความสำเร็จจะมาถึง คนเราก็จะต้องพบกับอุปสรรค ที่เป็นความพ่ายแพ้ชั่วคราว และ ผู้ที่มีความปรารถนาอันร้อนแรง ต่อจุดประสงค์อันแน่นอน ก็จะไม่มีวันล้มเลิกจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นแล้ว ความภาคเพียรความพยายาม จึงเป็นคุณสมบัติ อันสำคัญต่อความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น 13 ขั้นตอนในหนังสือเล่มนี้ จะเป็นศิลปะ ที่จะแปลงความพ่ายแพ้ ให้กลายเป็น ขั้นบันไดสู่โอกาสต่างๆ ที่จริงแล้วไอเดียดีๆ เพียงประการเดียว ก็สามารถนำเราไปสู่ความสำเร็จได้นโปเลียนฮิลได้กล่าวไว้ว่า เมื่อความรวยมาสู่คุณ มันจะมาอย่างล้นเหลือ จนไม่รู้ว่ามัน ไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน เมื่อก่อนหน้านั้น เมื่อคุณเริ่ม คิด และสร้างความร่ำรวยขึ้น คุณจะสังเกตว่า ความร่ำรวย นั้นเกิดขึ้นจากสภาวะจิตที่พร้อมด้วยจุดประสงค์อันแน่นอน ด้วยงานที่น้อยหรือไม่ต้องทำเลย และ ทุกคนควรจะสนใจว่า จะเข้าถึงสภาวะจิตที่ดึงดูด ความร่ำรวยนั้นได้อย่างไร คนที่ร่ำรวยจะต้องมีจิตสำนึก จิต แบบความสำเร็จ คนที่ล้มเหลว มี สำนึก จิตแบบความล้มเหลว เฮเลนเขียนเอาไว้ว่า ฉันเป็นนายของชะตาและกัปตัน ของดวงวิญญาณของฉันเอง และนโปเลียนก็เสริมต่อว่า นั่นเพราะว่าเรามีพลังที่จะควบคุมความคิดของเรา โลกเราลอยอยู่ในพลังงาน ของจักรวาลที่เรียกว่า อีเทอร์ ที่มี คลื่นความถี่สูงและ พลังจักรวาลอย่างที่เราไม่รู้จัก ซึ่งแปลงความคิด ที่เราเก็บไว้ในจิตใจแล้วส่งอิทธิพลต่อเราโดยธรรมชาติ เพื่อแปลงความคิดของเราให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้เท่าเทียมกับสิ่งที่เราคิด ไม่ว่ามันจะเป็น เชิงทำลายหรือเชิงสร้างสรรค์ หรือยากจน และร่ำรวย หรือพูดในแง่หนึ่งว่าสมองทำหน้าที่เหมือนเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนสภาวะการ ที่สอดคล้องความคิดที่กำลัง ครอบงำจิตใจของเราอยู่ โดยเหตุนี้เอง เราจึงสามารถดึงดูดความร่ำรวยได้โดยความคิดที่ ร่ำรวย ที่กระตุ้นด้วยความปรารถนาอันร้อนแรง ที่กลายเป็น สำนึก จิตแบบเงินทอง ซึ่งก่อให้เกิดอิทธิพลต่อตัวเราจนกระทั่ง วางแผนที่แน่นอนแล้วลงมือปฏิบัติ ไปสู่ความร่ำรวยในที่สุด จิตแบบเงินทองก็คือ การมี ความคิดเกี่ยวกับเรื่องความร่ำรวยหรือจำนวนเงินที่ปรารถนา อยู่ในใจตลอดเวลา ราวกับว่ามันมีเงินทองเหล่านั้นอยู่แล้วจริงๆหรือ เชื่อมันว่า เราจะได้มันมาอย่างแน่นอน ความปรารถนา desire จุดเริ่มต้นของความร่ำรวยหรือความสำเร็จใดๆก็คือความปรารถนาแต่มันต้องเป็นปรารถนาอันร้อนแรงหรือลุ่มหลงอยู่ในจิตใจ ตลอดเวลา และจะไม่มี วันยอมเลิกล้ม จนกว่าจะได้สิ่งที่ เป็นความปรารถนานั้นมา ผู้นำทางทหารมักใช้ วิธีการเผาเรือ หรือทุบหม้อข้าวหม้อแกงไม่ให้เหลือ ไม่ให้มีทางรอดกลับ เพื่อรวมใจของทหารให้มุ่งมั่นเข้าตี เมืองของข้าศึกให้แตกพ่าย มิฉะนั้นแล้วก็จะต้องตายเรียบนั่นเอง ดังนั้น เป็นวิธีการหนึ่งที่จะสร้างความปรารถนาอันร้อนแรง ความปรารถนา หรือความประสงค์ธรรมดาธรรมดา ที่อยากจะร่ำรวย ไม่ใช่ความปรารถนาอันร้อนแรง จะไม่นำไปสู่ความสำเร็จผู้ที่อยากจะร่ำรวยจะต้องมีความปรารถนาความร่ำรวยโดยมองไม่เห็นความล้มเหลว จึงจะทำให้เขากลายเป็นคนร่ำรวย ความปรารถนาที่ร่ำรวยสามารถถูกแปลงให้เป็นเงินทองที่จับต้องได้ดังนี้ 1. กำหนดจำนวนเงินแน่นอน ที่ปรารถนาขึ้นในใจและจะต้องเป็นจำนวนเงิน โดยเฉพาะจริงๆไม่ใช่ เงินจำนวนมากๆ 2. มุ่งมั่นในใจและตั้งปณิธานว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เพื่อให้ได้เงินจำนวนนั้นมา 3. กำหนดวันที่แน่นอนว่าจะได้เงินนั้นมา 4. วางแผนที่แน่นอนแล้วลงมือทำทันทีไม่ว่าจะสมบูรณ์หรือไม่ 5. เขียนทั้งหมดลงกระดาษ ตั้งแต่จำนวนเงิน งานที่แลกได้ เงินและแผนปฏิบัติ อ่านที่เขียนลงไปทุกวันดังๆ อย่างน้อย1ครั้งก่อนนอนและ1ครั้งตอนตื่น ระหว่างอ่านให้จินตนาการและสร้างความรู้สึกที่เชื่อมั่นว่าเงินนั้นอยู่ในความครอบครองของคุณแล้ว ทั้ง6ขั้นตอนนี้ที่ได้รับการรับประกันจาก พ่อมดนักประดิษฐ์โทมัส เอดิสัน ว่าเป็นขั้นตอนไปสู่เป้าหมายที่แน่นอน สิ่งที่ต้องการสำหรับ การกระทำ6ขั้นตอนก็คือการจินตนาการ จนกระทั่ง เชื่อเช่นนั้น ซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นเกินความสามารถของมนุษย์ทั่วไปที่จะกระทำได้ ถ้าเราไม่สามารถ เห็นเงิน ได้ในจินตนาการก็จะไม่สามารถเห็นมันได้จริงๆในสมุดบัญชีธนาคาร คนที่ฝันได้เช่นนี้ถือว่า เป็นนักฝันเชิงปฏิบัติเริ่มต้นด้วยจุดประสงค์ที่แน่นอน เติมไฟด้วยความปรารถนาอันร้อนแรงจนนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อ แปลงความฝันไปสู่ความเป็นจริง ระหว่างนี้ จะต้องมีความอดทนและใจกว้างต่อไอเดียใหม่ๆ